ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เอารถทั้งสองเสด็จมาแล้วพระองค์เอ้ย
หม่อมฉันอภัยมณีขอถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าเถอะลูกเอ้ย
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
อภัยมณีศรีสุวรรณ พ่อกับแม่ส่งให้เจ้าไปร่ำเรียนวิชาเพื่อกลับมาปกบ้านครองเมือง ร่ำเรียนจบมาแล้วได้วิชาอย่างกลับมากลับมาบ้านเมืองเฮาในลูกเอ้ยเว้าให้พ่อกับแม่ฟังกันดู
ทูนไปเลย
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ คือวิชาที่ลูกได้เรียนมาก็คือ วิชาเป่าปีและกระบี่กระบองพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
แม่นแล้วพะยะค่ะ
เป้าปีกระบี่กระบอก
ดีบ่คะเสด็จพี่
ป้าพ่อ
แม่ละ โอ้ย
พ่อต้องให้พวกเจ้าไปร่ำเรียนวิชาปกครอง
อ่า
แต่พวกเจ้าไปร่ำเรียนวิชาเป่าปีกระบี่กระบอกนี่พวกเจ้าเป็นบ้าไปแล้วดิฮะ
เสด็จพี่เพคะ ได้โปรดฟังลูกทั้งสองก่อน ลูกทั้งสองของเรานะคงจะมีเหตุผล
หยุดเดี๋ยวนี้ปทุมเกสร เป็นนอนเจ้าตามใจลูกมันจะเคยโตเรื่องลับจึงเป็นแบบนี้
เอา
ถ้าเป็นแบบนี้ พวกเจ้าสองคนออกจากพระนครของเขาไปดูนี่
เสด็จพี่เพคะ ลูกทั้งสองกลับมาไม่เมื่อย หม่อมฉันยังว่าหายคิดถึงลูกเลยเพคะพระองค์
โอ้ย
พระองค์ใจร้าย
หุบปากไปปทุมเกสร บ่ต้องมาอ่อนวอนบ่ต้องมาขอร้องอย่างทั้งสิ้น หักมันแห้งที่ลูกสองคน หักมันแห้งมันบ่
อักละเนอลูกแม่
เสด็จพี่
ถ้าหักมันแห้ง ก็หนีไปตายแล้วกัน ออกจากบ้านจากเมืองกูไป
เสด็จพี่ เสด็จพี่